ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
ครึ่งโล 50 บาท
ตอนนี้มีนัก ท่องเที่ยว
ถุงละ
มา 2 คันครับ
20 บาท
มาจะจอดบริเวณลานองค์ปู่นะครับ
ทอนไปลูก
แล้วก็ลงมาถ่ายรูปนะครับผม
เปิดประตูได้เลยพี่เปิดประตูเลย
แล้วก็รักษาระยะห่างอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ห่างๆนะครับ
ถุงละ 20 บาท ทุบใส่มะพร้าวก็มี
ก็เข้ามาถ่ายรูป นะครับนักท่องเที่ยว
เอาธรรมดา20ครึ่งโล50 บาท
คุณเช่นกันค่ะขอบคุณที่ มาเด้อ
เอาแบบไหนคุณแม่
เอาแบบไหนคุณแม่
แบบธรรมดาหรือแบบใส่มะพร้าว ธรรมดาครึ่งโลหรือ20ครึ่งโลก็50 บาท
FC มานะครับ จอดถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึก
เอาครึ่งโลลูก แถมด้วยนะ ภาษาลาวเอื้นตื่น
ช่วงนี้ก็ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ แดดร่มลมตก
ภาษาลาวเอื้นตื่น
นี่อันละผู้เหล็กไฟอยู่ฝั่งไหนอยากฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ผู้เหล็กไฟน่ะ
นะครับ รถไฟนี่ครับ
นั่น
ขเมาขเมามาแล้ว
ข้างหลัง
เขาเบามาแล้วนะครับ
เขามาจากไหนกันรู้ไหมนี่
แม่เอาเงินทอน
อะไรพี่ต่อ
มาจากหนองคายมั้งเนี่ยป้ายทะเบียนหนองคาย
โอ้ มาจากหนองคายเหรอครับแม่โอ้
ยายมาเอาตังค์ทอนแม่
ท่าบ่อหนองคาย ครับเดินทางมาจากท่าบ่อหนองคาย
ครึ่งโล50 บาทมาเอาตังค์ทอนด้วย
จะไปนู่นต่อเหรอครับ อ๋อไปมุกดาหาร
ทอนมา
อ๋อครับเดินทางปลอดภัยนะครับแม่ ครับ กกอกยินดีต้อนรับนะครับผมนะฮะดีใจนะฮะถ้ามีนักท่องเที่ยวมานะฮะนะเราก็จะได้มีคอนเทนต์ถ่ายกันนะครับ <laughs> นะครับนี่ครับ
วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบมากนะคะไปไหนกันหมด
โอ้ครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเราก็รักษาระยะห่างละ2 เมตรนะครับเนาะนะฮะ
แล้วน่าจะห่างเป็น10นะตอนนี้
<laughs> 10เลยใช่ไหม10เลย
ข
เอ้ารถ
ซื้อน้ำด้วย
ขายข้าวเมาบ่ ขายข้าวเม่า
ระยะห่างกัน
มี FC มานะคะฟัง
โอ้เด็กๆก็พากันไปถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ยเราเห็นบุคคลปริศนาเดินออกมาจากในซอย
ครับทำไมพี่นาทีที่อยู่ในซอย ออกมาจากซอย
เด็กๆก็อยากจะถ่ายรูปกับองค์ปู่ปาริจิต
นะฮะ นะฮะเช้านี้ผมก็จะพาทุกคนมาไป
มาจากหนองคายนะคะขอบ
FC มาจากหนองคายนะครับ
ผมก็ ช่วงนี้ก็ ออกแล้วเหรอ
คุณเช่นกันค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่
ดูรถแน่
ก็จะเดินทางกลับนะครับ กลับหนองคาย
มาจากหนองคายนะคะมี FC ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะที่ชมที่ชมนะคะ มีที่เดียวนะคะ เยอะเลย มาทั้งครอบครัวนะคะ ที่ว่าที่เกิด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่อยู่มาจากที่ช่องเรา ดูที่ดู
ข้าวเม่าข้าวเม่ามาแล้ว คลุกใส่มะพร้าวก็20 บาท ข้าวเม่าข้าวเม่ามาแล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ